สวัสดีค่ะ เล่น เฟซบุ๊ค มาก็สิบปี เขาบอกเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะ เราก็มีโปรไฟล์ส่วนตัว เฟซบุ๊ค ที่เล่นประจำ แต่มันติดอยู่ที่ว่าเขาไม่ให้ผิดนโยบายชุมชนนะ แต่ละคลิปที่จะสร้างรายได้ เอาไงดี ลงเพลงเพลงลิขสิทธิ์ทั้งนั้น คลิปก็มีลายน้ำทั้งนั้น เพื่อนบอกว่าให้เปิดเพจสิ ใสสะอาด ไม่มีอะไรผิดนโยบายแน่ โธ่เปิดไม่เป็น ทำยังไง คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเปิดเพจนะคะ ตามมาดูกันค่ะ ไม่ยากเลย
เริ่มจากไปที่หน้าจอมือถือเข้าแอป เฟซบุ๊ค กดขีดสามขีดมุมขวาด้านบน จะมาที่หน้าจอนี้ หาคำว่าเพจ กดเข้าไปเลยค่ะ พบหน้าต่างนี้ให้กดคำว่าสร้าง มาเริ่มสร้างเพจกันเลยค่ะ กดเริ่มกันเลย มาที่หน้าต่างนี้ตั้งชื่อเพจของคุณ ใช้ชื่อธุรกิจ แบรนด์ หรือองค์กรของคุณ หรือชื่อที่อธิบายว่าเพจของคุณเกี่ยวกับอะไร เมื่อตั้งชื่อเรียบร้อยแล้ว ให้กดถัดไป ให้ตั้งหมวดหมู่ให้ตรงกับชื่อเพจของคุณที่สุด หมวดหมู่จะช่วยให้ผู้คนสามารถค้นหาคุณได้ง่าย เมื่อเลือกหมวดหมู่เรียบร้อยแล้ว ให้กดสร้าง ถึงขั้นตอนนี้เราได้สร้างเพจใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปมาใส่รายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อให้ผู้คนเชื่อมต่อกับคุณได้ เป็นคำอธิบายเกี่ยวกับเพจของคุณนะคะ เมื่อพิมพ์คำอธิบายตัวเองเรียบร้อยแล้วกดถัดไป จะเข้าสู่หน้าต่างปรับแต่งเพจ ให้ใส่รูปโปรไฟล์ของคุณ ซึ่งเป็นสิ่งอันดับแรกที่ผู้คนจะเห็น ให้เลือกรูปที่ทำให้ผู้คนรู้เลยว่าเป็นคุณ เพื่อความสวยงามของเพจ ใส่ภาพหน้าปกลงไปด้วยค่ะ กดตรงที่เป็นรูปกล้องถ่ายรูปค่ะ และเลือกภาพค่ะ ตอนนี้ได้รูปโปรไฟล์และภาพหน้าปกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดถัดไปค่ะ จะมาที่หน้าต่างเชื่อมต่อ WhatsApp กับเพจของคุณ ถ้าเราไม่มี WhatsApp เราก็กดข้ามค่ะ จะมาหน้าต่างสร้างกลุ่มเป้าหมายเพจของคุณ ให้เชิญเพื่อนนะคะ ถ้าใครไม่อยากเชิญก็กดถัดไปค่ะ จากนั้นเป็นการตั้งค่าการติดตามความเคลื่อนไหวของเพจ กดเลือกถัดไปค่ะ มาที่หน้าต่างให้ลองใช้ Meta Business นะคะ เราก็กดเรียบร้อยเลยค่ะ เฟซบุ๊ก กำลังสลับหน้าต่างการใช้งานนะคะ เดิมเราเป็นโปรไฟล์ส่วนตัว ตอนนี้เราจะเป็นเพจค่ะ เข้าสู่หน้าต่างเริ่มการใช้งานเพจใหม่ จะเป็นคำต้อนรับสู่เพจใหม่นะคะ ให้กดเข้าไปอ่านค่ะ เข้าสู่หน้าจอแนะนำการใช้เพจนะคะ เราก็อ่านไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ สุดท้ายกดคำว่าเรียบร้อยนะคะ ถึงขั้นตอนนี้จะกลับมาสู่หน้าเพจของเราค่ะ นี่เป็นการสร้างตัวตนของคุณให้ปรากฏในรูปของเพจเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อคุณภาพของเพจที่ดี ควรเติมรายละเอียดที่เกี่ยวกับเพจมากขึ้น กดไปที่ดูเพิ่มเติมค่ะ จะมาที่หน้าต่างการสร้างเพจให้เสร็จสมบูรณ์ คือการเติมรายละเอียดเกี่ยวกับเพจของเรา ถ้ายังไม่พร้อมกรอกข้อมูลมาเติมที่หลังได้ค่ะ ในหน้าต่างนี้ ถ้ายังกรอกข้อมูลไม่เรียบร้อย เรายังเล่นเพจได้ตามปกตินะคะ เพราะเราสร้างตัวตนเพจให้ปรากฏแล้วค่ะ ถ้ายังไม่ใส่รายละเอียดอะไร ให้กดลูกศรย้อนกลับไปหน้าก่อนหน้าค่ะ เราจะกลับมาที่หน้าของเพจค่ะ จากนั้นเพื่อนๆสามารถใช้งานเพจได้ตามปกติค่ะ จะลงโพสต์ต่างๆ ภาพนิ่งลงสตอรี่คลิปสั้นคลิปยาว หรือเข้าไปดูแดชบอร์ดมืออาชีพ เข้าไปสำรวจให้ทั่วนะคะ เป็นมือใหม่เปิดเพจ ต้องเข้าไปทำความรู้จักกับเพจของเราหน่อยค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนสนุกกับการเล่นเพจนะคะ การเปิดโหมดมืออาชีพจากเพจ และสร้างรายได้จาก เฟซบุ๊ค ได้เฮงๆรวยๆค่ะ